ทุกคนเขาจะมารีวิว นี่ นี่ก็คือมาม่าแบบไม่ต้องต้มน้ำนะ ลองดู ข้างๆบ้านเขาเอามาให้ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะนี่จ้ะ มาม่าแบบไม่ต้องต้มน้ำ ต้องต้มน้ำคือใส่น้ำเย็นแล้ว แซ่บเลยว่าซานว่าซันว่าซันขอที่เอาออกให้เบิดอยู่นี่ เอา ออก มันไปยี่ห้อใดก็สร้างหัวมันเถอะข้างในมันก็สิมีนี่ แล้วก็มันก็สิมีมันก็มีสีซอน มีซอนแล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีกล่องน้อยเขาต้องแกะกล่องน้อยออก แกะกล่องน้อยเนาะเขาบอกว่าให้แกะกล่องเล็ก เขาบอกว่าให้แกะกล่องเล็กแล้วก็เปิดตรงนี้ออกมาเลย ก็คือตัวนี้ก็คือ เปิดออกหมดเลย เอาอันนี้ออกหมดเลยนี่ แล้วเราก็ทำยังไง แล้วเราก็ทำยังไงเปิดหมดเลยเขาบอกอย่างนี้แล้วเราก็เทเครื่องปรุงใส่นี้ แล้วเราก็เทเครื่องปรุงใส่นี่ลองดูดิ ถ้ามารยาทงามก็ ใช้แค่วกัดหน่อยก็ได้ เป็นไร ก็ใช้แค่วกัดหน่อยก็ได้ ไม่เป็นไรก็เทใส่นี่เลยค่ะ เทใส่นี่อันนี้มันเป็นพะโล้ใช่ไหม อันนี้มันเป็นรสพะโล้นะใช่ไหม ชาบูน้ำดำเขาบอกชาบูน้ำดำเด้ว่ามันจะอร่อยเลิศขนาดไหนลองดู ลองดูลองดู แล้วมันก็มีข้างในมันก็จะมีอีกอันนึงก็คือมันจะมีซองอันนี้มาให้ เขาบอกให้แกะปะเนี่ยเขาบอกให้แกะมันต้องแกะ มันต้องแกะแล้วใส่น้ำแหละอันเนี้ยมันต้องแกะแล้วใส่น้ำแต่ที่แน่ๆก็คือเราเอาน้ำใส่ก่อน เอาน้ำใส่ในนี้ก่อน ว่าเราจะใส่ ประมาณนี้เนาะ ก็ครึ่งหนึ่งน่าจะได้อยู่ไหม ว่ามันจะอร่อยไหมสมชื่อสมใจไหมแล้วเขาบอกว่าให้แกะตัวนี้ใช่ไหมเขาบอกให้แกะนะ ถ้วยนี้ให้แกะลองแกะดูสิ แกะไปมันก็จะมีแกะไปแล้วมันก็จะมีถุงนี้นะ ถุงขาวๆอยู่ข้างในนี่เห็นปะ ถุงขาวๆอยู่ข้างในแล้วเราก็เอามาใส่ในนี้เห็นเขาบอกนะ เขาบอกให้เอามาใส่ในนี้ใส่ข้างล่างเนี้ยใส่ข้างล่าง แล้วใส่ข้างล่างพอใส่ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทน้ำใส่ เทน้ำเนี่ยน้ำเนี้ยใส่ให้ถึง ก้นตรงนี้เขาบอกเนี่ยก้นตรงนี้ ก้นตรงนี้แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่วางใส่ในนี้เขาบอกอย่างนี้นะ ลองดูลองดู หรือจะใส่ให้เต็มเลยวะ ใส่ให้เต็มเราก็ไม่รู้เนาะใส่ไปเถอะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปใส่ให้เต็มไปเถอะใส่ให้เต็มไป อ่ะแล้วก็ใส่ให้เต็มไป ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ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 โอ้ยมันฟุ้งเวอร์ขึ้นมาแล้วมันฟุ้งเวอร์ขึ้นมาแล้ว โอ้มันจะมาต้มแล้วโดดแล้วเอาซอสวัดปุ๊บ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 พี่น้องมันฟองปุ๊บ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 มันเป็นแก๊สได้พี่น้อง พี่น้องมันเป็นแก๊สนะมันเป็นแก๊สนะมันเป็นแก๊สนะแล้วเราก็อันนี้ไว้แล้วเราก็ปิดฝาเลยมันเป็นแก๊สนะเดี๋ยวรอดูรอดูรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ รอดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ารู้อยู่ว่ามันเป็นแก๊สข้างใน เนี่ยมันเสียงดังปุ๊บปั๊บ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 เลย เสียงดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันร้อนอยู่เด้ ร้อนอยู่เนี่ยมันร้อนอยู่ แต่สงสัยใส่น้ำเยอะไปมั้งสงสัยใส่น้ำเยอะไปมันก็เลยแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่เท่าไหร่ ลองดูว่ามันจะยังไงนะเขาบอกว่าเอาไว้กี่นาทีนะไม่รู้อะ เดี๋ยวอ่านซองก่อนอ่านซองก่อนเขาบอกเอาไว้ประมาณ นี่เขาบอกเอาไว้ประมาณกี่นาทีเนี่ย1 2 3 5 ถึง 15 นาทีเขาบอกเอาไว้5 ถึง 15 นาที ลองดูเด้อว่ามันจะเป็นยังไงเด้อเจ้ามันลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ลองดูนะว่ามันจะกินได้ไหม เนี่ยแต่มันร้อนอยู่นะมันร้อนมากเลยอะเสียงปุ๊บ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 คือมันเสียงดังแบบปุ๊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 บเลยแหละ คือมันเสียงดังมากเลยนะเสียงดังปุ๊บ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  แต่ว่าอย่าเอามาม่าใส่ข้างล่างนะเพราะมันเป็นแก๊สแก๊สมันจะเหม็นต้องเอาใส่ฝาข้างบนมันจะมี ถ้วยสองถ้วยใช่ปะถ้วยสองถ้วยคือถ้วยแรกคือถ้วยสีดำแล้วก็ถ้วยสีขาวเราเอาน้ำใส่ถ้วยสีขาว แล้วก็เอาแบบถ้วยสีดำก็คือเราเอาแก๊ส คือถุงอันนั้นใส่ข้างล่างแล้วก็เอาน้ำใส่ไปแล้วเอาถ้วยสีขาวใส่ลงไป ถ้วยสีขาวใส่ลงไป มันก็จะแบบว่าเกิดปฏิกิริยามันจะเป็นแบบเหมือนแก๊สอ่ะมันก็จะบุ้ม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 ขึ้นมาเลยมันจะบุ้ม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 ขึ้นมาอันนี้ยังได้ยินเสียงอยู่นะนี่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 ลองเปิดดูนะลองเปิดดูเมื่อกี้เนี่ยมันระเบิด มันแบบแตกตุ้มนี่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 จะให้ดูจะให้ดูจะให้ดูนี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะแบบ นี่นี่นี่ข้างๆเห็นไหม ข้างๆเห็นไหมมันจะมีแบบว่าอายเนี่ยแบบ ฟดปุ๊บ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 ออกมา นี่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  มันจะฟดปุ๊บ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 ออกมาเขาบอกว่าให้5 ถึง 10 นาทีแต่อันนี้มันยังกินไม่ได้ก็เราก็ปิดฝาไว้ก่อน โอเค โอเคนะจ๊ะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถ้าแน่ๆก็กดทั้งแชร์ทั้งไลค์นะจ๊ะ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 หวยไม่ถูกค่ะหวยไม่ถูกโดนแดกค่ะต้องกินมาม่าจ้ะโอเคจ้ะจดจ้ะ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 